มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้คือนักข่าวก็เอาประเด็นของสศิวรักษ์ไปถามนั่นแหละว่ายกเลิกได้ไหมไม่บังคับใช้ได้ไหมมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ อาจารย์ วิษณุเนี่ยก็จะเริ่มต้นแบบจริงๆไม่อยากให้ความเห็นเรื่องนี้ไม่มีความเห็นมาถึงความเห็นของกับคำคำเสนอของคุณสศิวรักษ์ท่านก็บอกว่าไม่มีความเห็นในเรื่องนี้นะ ทีนี้ ประเด็นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนทั่วไปเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินการ ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้หรือไม่หากเห็นว่าเข้าข่ายนะครับท่านก็บอกว่าการดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยก็มีกระบวนการของมันเป็นกระบวนการที่ใช้ในอดีตและยังเป็นกระบวนการที่ใช้ในปัจจุบัน หนึ่งก็คือกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังมีอยู่ สอง จะใช้หรือไม่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเหตุการณ์ วันนี้เมื่อมีการพูดจาไปถึงขั้นเข้าข่ายความผิดของมาตรานั้นจริงๆจะละเว้นเสียก็คงลำบากนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการตอบคำถามผู้สื่อข่าวในประเด็นนี้ของอาจารย์วิษณุเครืองามครับ
อืม
การดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มันมีกระบวนการของมัน เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เคยใช้อยู่ในอดีตก็ยังเป็นกระบวนการที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน หนึ่งกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ยังมีอยู่ สองจะใช้หรือไม่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเหตุการณ์ เมื่อวันนี้มีการพูดจา ลงไปจนกระทั่งถึงขั้นเข้าข่ายของมาตรานั้นจริงๆจะละเว้นเสียก็คงจะลำบากแต่กระบวนการในการดำเนินการมันมีอยู่ไม่ใช่ว่าใครจะคิดจะทำก็ทำได้ กระบวนการมันมีอยู่ครับ ซึ่งมันต่างจากมาตราอื่นที่อาจจะไม่มีกระบวนการ ประมวลกฎหมายยาสามร้อยกว่ามาตรานั้นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันมีกระบวนการพิเศษของมันเอง เพื่อกลั่นกรองไม่ให้มีเรื่องเกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่ไม่ใช่ว่าดรอปหรือตัดหรือทิ้งไปมันยังเกิด
ค่ะ